ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ย
สวัสดีครับลุง
รู้สึกแก่ขึ้นทุกวินาที
กูกูมึงกูมึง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 มีใจ
เออ
มากับบิ๊ก
Big
รีก
เบล
ball
บอ
I kill the big the big
I am a big show
รีโก
show
เดี๋ยวจะไล่นะบิ๊กโต
รีโด
แล้วมันแสนห้านี่ตามมันตามมันได้จำห้านำหนักเงินกู
กูได้นั้นแสนห้าตอนหน้าแม่กู อันนี้ก็นี่ตาแต่ดีแม่แก้กูกล้าเป็นนี้ลาตอนนี้มันไม่มีใครที่อยากรู้จักชื่อกูเลย
อันนี้ กู เว้ย
เลย
แต่ตอนนั้นนึกมันใครทำไมกูมากูไม่อยากรู้
รู้
รีคิวเลย
เลย
เลย เย้
อยากจะราดูเป็นสไตล์กูเลยจะด่าไปดูเลย ไงกูกูไม่ดูกูสวยแม่งเลย
อย่างเงี้ย
ดูมึงไม่ชอบอย่างที่กูทำอยู่ไม่มีอะไรที่ผิดตอนนี้กูไฟไม่ติด
เดี๋ยวอะไรอะไรที่เพจ นี่ก็ไฟไม่ติด
ตอนนี้กูใจตัวเองเป็นไม้ขีด
แม่งไม่เข็ด
แกกิด อะไรใครใครใครวากอะไรอะ
กูว่าว่าชีวิตกูกูลิขิต
นี่ก็ เย่กูรีบควิดเย่
เออนั่นแหละกูไม่ผิด
กูเอาไม้บรรทัดตีฟุตเล็กตีดัง
เออไม่ผิด
แล้วก็ไปกับสาวผู้ผู้สาว
ตีอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไม้เอาไม้ผู้เหล็กตีจริงกูว่า
ฟันเหล็กย่า
ใช่เหรอว่าฟุตเหล็ก
จริงไหมโฟก
ไม่
ตีก้นเลยเหรอ
กู
จริงจริง
ผม
ว่า
จริง
พี่
จริง
ก็คือ
พี่เห็น
ดัง
มันไม่ถ้าเหล็ก
ไหมรอย
เปี้ย
มันต้องคู่กับผู้สาวฟันเหล็กเวตีแบบเปี้ย
นิ้วมืออ่ะพี่พี่ดูลายนิ้วมือ พี่ดูลายนิ้วมือพี่อ่ะ
ร้องดังๆร้องดังๆ
พี่ยกมือขวาพี่ขึ้นมา
ร้องดังๆตีหนูร้องดังๆ
มึง มึงเรียกกูดิ เรียกกูว่านายอ่ะดูดิไอ้เหี้ย
ใช่
เออ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
เออไทยมึงทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ผมแต่งชุดแบบขุนขุนขุนช้าง
เรียกกูว่านายเรียกนายท่านเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย
เรียกข้า
แค่แว่น
ย้อนยุค
ว่านายสิ
ก็กินขาดแล้วแค่แว่นอะ
มึงต้องมึง ไอ้ไทยมึงมึงกัดฟันเหรออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยนะ
แบบหมั่นไส้อะอยากอยากอยากดึงเหล็กเขาอะแบบ
สรุปสัตหีบอะเค็มหรือเปล่า สัตหีบเค็มไหม
เข็มเฮียอะไรไข้แดกเนี่ย
ทะเล <laughs> พี่
ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์
ให้แดก
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ยฮาวะ
ไม่เป็นไรไม่ เอางี้ เดี๋ยวดูกูดูกัน กูแจกห้าหมื่น
อ่ะ
เอาไหม
เอา
การหายใจเหรอการหายใจนานที่สุดเหรอ
A E I O U
พี่ห้ามพี่หันมาเล่นตรงไหน
เล่นต้นไม้นู้นไปยืนเลย ต้นไม้นู้นต้นไม้นู้น
พี่อัปเกรดมันยิงไม่ถึง
เออไม่เป็นไร กูแจกห้าหมื่น A I O U ทุกคนพร้อม A E I O U A E I O U A E I O เจ้า
เหงาจัดอะ
A E I O U A E I O U ไอ้ก็ตาย สมหน้า A E I O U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 
มึงหิวเงินนะมึงหิวเงินนะไอ้บัง
เออรีบเนี่ยรีบเนี่ย A E I O U A E I O U ไอ้เหี้ยนี่ขั้นเซียนเลยนี่หว่าสองตัวเนี้ย A E I O U A E I O U เอ๊ะ A E I O U ลองลองลองกูหาที่ก่อนลองหาที่ก่อนลองเลย A I O U A I O U
ใช้อีโมอ่ะพี่อะ ไม่หยุดสนิทพี่
A I O U
มันใช้อีโมดอ่ะ
อีโมดมันก็หยุดสนิท
เออ
แต่มันก็ไม่ได้เดินไงไอ้เหี้ยกูจับไม่ได้ไง เอไอ้เหี้ย
นิ่งนิ่ง
เอ
ไว้
กูยังไม่อ่านเลยกูพูดเอขามึงกระดิกยิกๆเลยนะมึงอะไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยดิขากระดิกยิกๆเลยนะไอ้เหี้ยกูยังไม่หันเลยกูแค่พูดเอเหี้ยนี่กูต้องตีนะมาเอาใหม่เอาใหม่มามานี่มานี่อ่าห้าคนห้าคนมายืนล้อมวงยืนล้อมวงกูแจกห้าหมื่นจริง
ลายคนหนึ่งลายด้วย
มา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 
จะหาจริง
กูแจกจริงกูแจกจริง
ได้ลุงไหมเนี่ย
อืม
มาเร็วห้าหมื่นเฮ้ยมีตังค์ไม่ได้หัวขาวที่ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ใครอ่ะไอ้เมลอนเหรอไอ้จอร์ดเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้เต๋ย
ไอ้เต๋อไอ้เหี้ย
มึงก็เปลี่ยนทรงไปเรื่อยเนาะ
ไอ้เต๋อมึงรวยอ่ะมึงรวยไอ้พวกนี้มันจนหมดเลยสงสารมันมึงไม่ต้องเล่น
เอาอะไรมันวัดว่ารวยว่าจนฮะ
ก็ไอ้เหี้ยพวกมันมีเงินติดบัญชีเก้าพันนะอะมึงมีเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
เต๋ยมึงกล้าพูด
มึงมีมากกว่ามันไหมมา
ต่างกันเลยปะ
มามามา
เก้าพันเนี่ยอีกสี่ร้อย
มาเอ้ยไอ้ก๊อฟยืนเฉยดิเอาลุงอยู่ด้วยเอามาลุงด้วยมาวนซ้ายนะวนซ้ายบอกชื่อผลไม้ห้ามซ้ำผลไม้อะไรก็ได้ห้าม
พูดซ้ำหรือเปล่าพี่
ห้าม
บอกของใครของมัน
ของใครของมันเลยมีเวลาคิดแค่ห้าวินะครับวนซ้ายนะเริ่มจากพี่สามสองหนึ่งเริ่มมะละกอ
เมลอน
แตงโม
มะละ
ส้ม
เออเอาไป
กีวี
มะม่วง
แอปเปิลเขียว
แคนตาลูป
แอปเปิลแดง
ทุเรียน
ลำไย
มังคุด
เงาะ
แอปเปิลม่วง
มะไฟ
เงาะกระป๋อง
องุ่น
เฮ้ยอ่ะโอเคได้อยู่ ไอ้หนึ่ง
ชมพู่
สอง
ลิ้นจี่
หนึ่งสอง
สับปะรด
สาม
แอปเปิลเน่า
มะเฟือง
โทษโทษ
ฝรั่งดอง
บลูเบอร์รี่
ฝรั่งฝรั่งดองอ๋อฝรั่งก็คือฝรั่งไอ้เหี้ยไม่ต้องจะดองเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
น้อยนา
อ่า
แก้วมันแก้วมังกร
หนึ่ง
ลำไย
ลำไยไปแล้วสามไปแล้ว
ไปแล้ว
มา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 จงบอก ยี่ห้อรถมอไซค์หรือรถยนต์ก็ได้ บนซ้ายเหมือนเดิมสามสองหนึ่งเริ่มเทสลา
เวฟร้อย
จี ที อาร์ สามห้า
จี ที อาร์ อะไร
อันนั้นชื่อรถไอ้ควาย
นิสานนิสาน
เออชื่อ เออ
นิสานสกายไลน์อาร์สามห้า
ต้า
มึงไม่ต้องเอาขนาดนั้น
ฮอนด้า
เอามอไซค์พี่
วีออส
เอ่ออ่ะอ๋อโอเคมิตซูบิชิ
เวฟร้อยยี่สิบห้า
พี ซี เอ็กซ์ ข่าวสิบเจ็ด
เอ็กซ์แม็ก
บุกติ
สามร้อย
หนึ่งสอง
ลุง
มาร์คมาร์คมาร์ค
มาอะไร
ออดี้ออดี้ออดี้
มา
ออดี้
มามาอะไร
กูมาร์คออดี้ไง
บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู
โซนิก
เอช ทู อาร์
เอช ทู อาร์ คือเฮียอะไรอ่ะ
อ้าวคาวาซากิ เอช ทู อาร์ ไงมอไซค์
คาวาก็ต้องบอกว่าคาวายี่ห้อ
คาวาซากิ
ไม่บอกยี่ห้อรุ่นไม่ต้องบอกรุ่นมึงบอกแค่ยี่ห้อรถ
คาวาซากิคาวาซากิ
เออ
จี พี เอ็กซ์ ร้อยห้าสิบ
ไทยลุง
มาแตง
ฮะ
ไทยลุงนะลุง
หนึ่ง
มาแตง
สองไม่ไม่ผมบอกไอ้ไอ้ก๊อตแล้ว
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
อาวัน
สี่อะไร
โซนิก
ยามาฮ่าอาวันไง
ยามาฮ่าก็พูดยามาฮ่าดิไอ้เหี้ยซ้ำไม่ได้แล้วนะหนึ่งสอง
มีโอร้อยสิบ
เอ็ม จี
บี เอ็ม เอ็กซ์
ฮะ ไปก่อนเลยพี่เอกันไปมายี่ห้อจักรยาน
ไม่มันก็มีไงมึงก็ก็มึงก็บอกรถรถนี่มัน บี เอ็ม เอ็กซ์ มันก็มีควาย
รถมอไซค์
ก็มอไซค์เหมือนกันไอ้เหี้ยมอไซค์ไฟฟ้าไอ้ควายมี มีมึงไปหาดิ บี เอ็ม เอ็กซ์ ไฟฟ้าไอ้โง่
ใช่เหรอ
เออมึง search ดิเหี้ยเออไอ้สัตว์
อ่าซูบารุ
แลมโบกินี่
ฮุนได
ฮอนด้าร้อยยี่สิบห้าไอ
ฮอนด้าไปแล้วนี่
ก็ร้อยยี่สิบห้าไอไง
ร้อยยี่สิบห้าไม่เกี่ยวมันฮอนด้าคือฮอนด้าไป
โอ้โห
ออกไป ออกไป โอเค เอ่อจังหวัดในประเทศไทย
โอ้โหไอ้สัส
เจ็ดหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด สามสองหนึ่งเริ่มเชียงราย
ระยอง
กรุงเทพ
เชียงใหม่
นครราชสีมา
และนอง
เลย
ระยา
น่าน
ยะลา
พัทยา
น่านน่าน
พัทยา
ฮะไป พัทยาเนี่ยไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วพัทยาเนี่ยไปเลยไปไปอยู่กับกรุงเทพ
ชลบุรีไงควายมันก็เหมือนกันหรือเปล่าก็ยังไม่มีใครจังหวัดชลบุรีเลย
อะไรอ่ะก็พัทยาตอบมาได้ยังไง
ไม่ก็ก็มันเรียกง่ายๆไงก็มันชลบุรีก็ยังไม่มีใครไงไอ้สัตว์
ก็พูดชลบุรี
อ่าโอเคโอเคก็ไม่รู้ไงก็ไม่มีใครเรียกชลบุรีอ่ะไอ้เหี้ย
ลำปาง
พิจิตร
ตรัง
นครนายก
ขอนแก่น
อ่านครศรีธรรมราช
พิโลก
สุราษฎร์
นครปฐม
นาด
อ่ะน่านไปแล้ว มา
ไม่ต้องขำขนาดนั้นก็ได้พี่ตี
สี่คนประเทศกูรู้พวกมึงอะความรู้เยอะแน่นหนาประเทศบนโลกใบนี้สามสองหนึ่งเอลกวาดอร์
ปาปัวนิวกินี
เนปาล
กัมพูชา
ทิเบต
เยอรมัน
ไทย
กาตาร์
เก่งเก่งด้วยกัมพูชา
ไปสาม
ผมเพิ่งพูด
เอ้าใช่เหรอโวยเอ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหลือสามสิบวิ
จะเอาตังค์เข้าตัวเองอีกแล้วไม่ยอมจะไม่ยอมออกจากกระเป๋าจริง
สามสิบวิ จงบอกนักฟุตบอล สามสองหนึ่งเริ่มไอ้กัส
โรนัลโด
เช็ดเด้อ สามสอง
สอง
นี่ไม่รู้เลยเหรอวะ
ผมไม่ได้ดู
เมดโดโรเนเมดโดโรเมนซี่อ่ะไม่รู้จักเหรอเมดโด
ตอบก็ได้ไปลีลีลีเหี้ย
เจอกันลังลีเขา
กำลังลี บ่ายโมง
จาริยา